เราอยู่ตรงนี้และมองในมุมมองของคุณ และพูดถ้อยคำอันเป็นประโยชน์ที่สุดแด่คุณ หายใจเข้า หายใจออก เราต้องการช่วยให้คุณพบคลื่นสั่นสะเทือน เพื่อเปิดรับความมั่งคั่งทางการเงิน ไหลเข้าสู่ประสบการณ์โดยตรงของคุณ หายใจเข้า หายใจออก สายธารแห่งความมั่งคั่ง หลั่งไหลอย่างอุดมสมบูรณ์ และเป็นสิ่งที่ถูกต้องสำหรับคุณในตอนนี้ที่จะได้รับมัน นี่เป็นสิ่งที่ไม่ยาก และใช้เวลาไม่มาก เพราะที่ผ่านมาคุณทำได้ดีแล้ว หายใจเข้า หายใจออก มีพลังอยู่ในถ้อยคำที่คุณกำลังได้ยินนี้ และในเวลาที่ความต้านทานของคุณลดลง คุณกำลังเริ่มเปิดรับมากขึ้น ความต้านทานของคุณถูกแทนที่ด้วยการเปิดรับ ความสงสัยถูกแทนที่ด้วยความเชื่อ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์จะปรากฏตรงหน้า หายใจเข้า หายใจออก ถ้อยคำของเราจะช่วยยกระดับความรู้สึกของคุณ จากความกังวลไปยังความตื่นเต้นและสนุกสนาน หายใจเข้า หายใจออก เมื่อการยกระดับทางอารมณ์เกิดขึ้น การเสกสร้างทางการเงินจะปรากฏขึ้นทันที หายใจเข้า หายใจออก หากเราโน้มน้าวคุณว่า หนทางสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทางการเงิน เป็นสิ่งที่เรียบง่าย ตามระดับของอารมณ์ ในทุกๆการฟังถ้อยคำเหล่านี้ คุณได้หายใจเอาความต้านทานออกไป และความรู้สึกของคุณจะดีขึ้น หายใจเข้า หายใจออก งานของคุณไม่ใช่แค่การลงมือทำ ไม่มีสิ่งใดที่จะต้องทำให้สมบูรณ์ และไม่มีข้อเรียกร้องใดๆที่คุณต้องทำ เพียงแค่เบาสบาย และค่อยๆค้นพบ การผ่อนคลายตามธรรมชาติของคุณ ความสุขสบาย และความผาสุก หายใจเข้า หายใจออก คุณไม่เคยมีน้อยลง เมื่อคนอื่นได้รับ เพราะความมั่งคั่งขยายตามความปรารถนา หายใจเข้า หายใจออก เมื่อความสำเร็จของผู้อื่นทำให้หัวใจของคุณสรรเสริญ ความต้านทานจะหายไป คุณจะได้เป็นเจ้าของแหล่งกำเนิดแห่งความสำเร็จ หายใจเข้า หายใจออก ทางที่เร็วที่สุดในการเปลี่ยนสถานะการเงิน คือการมีความสุขในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว การทำสิ่งนี้ ความสำเร็จจะมาสู่คุณ และมันจะมาอย่างรวดเร็ว หายใจเข้า หายใจออก เมื่อชีวิตเรียกร้องความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ งานนั้นได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว ด้วยความเชื่อใหม่นี้ สถานะการเงินของคุณกำลังจะถูกปรับปรุงให้ดีขึ้น หายใจเข้า หายใจออก ความมั่งคั่งทางการเงินไม่ได้เกิดขึ้นจากการทำงานหนัก ความโชคดีหรือความลำเอียง ความมั่งคั่งทางการเงินเป็นสิ่งที่เรียบง่าย จักรวาลสนองต่อความคิดและความรู้สึกอันมั่นคง ต่อความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ หายใจเข้า หายใจออก เมื่อคุณสามารถเข้าดึงดูดความรู้สึกมั่งคั่ง ก่อนความมั่งคั่งจะปรากฏในโลกภายนอก หลักฐานแห่งความมั่งคั่งจะมาแน่นอน และจะมาเรื่อยๆ ตราบใดที่คุณยังคงความรู้สึกแห่งความมั่งคั่งนี้ไว้ หายใจเข้า หายใจออก การที่คุณรู้สึกดี ไม่ว่าจะจากเหตุผลใดก็ตาม คุณได้เข้าถึงความรู้สึกแห่งความมั่งคั่งแล้ว หายใจเข้า หายใจออก ความต้านทานของคุณที่หายไป จะทำให้ทุกสิ่งที่คุณร้องขอ จัดเรียงมาสู่คุณ หายใจเข้า หายใจออก แต่ละครั้งที่คุณโฟกัสด้วยถ้อยคำเหล่านี้ ความต้านทานของคุณจะลดลง การเปิดรับของคุณมากขึ้น แต่ละวันที่ผ่านไป จุดดึงดูดของคุณจะเปลี่ยน จนกระทั่งเป็นจุดดึงดูดสูงสุดอย่างชัดเจน หายใจเข้า หายใจออก หลักฐานเดียวของสถานะการเงินที่ดีขึ้น คือ การปรับระดับอารมณ์ความรู้สึกให้ดีขึ้น ถ้าคุณคงสภาวะนี้ไว้มากพอ สถานะการเงินที่ดีขึ้นจะปรากฏ หายใจเข้า หายใจออก เราดีใจมากที่มีโอกาสได้มาบอกสารนี้แด่คุณ เราอยากให้คุณรู้และสัญญาว่า ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่คุณตามหากำลังมาสู่คุณ หายใจเข้า หายใจออก ที่ผ่านมาคุณทำได้ดีทีเดียว ความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ กำลังมาสู่คุณ ผ่อนคลาย และสนุกกับสิ่งที่คุณกำลังเผยออกมา หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก รู้สึกชื่นชมในสิ่งที่คุณมีอยู่ตรงหน้า และตื่นเต้นกับสิ่งที่กำลังมาถึง มีความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่อยู่กับคุณตรงนี้ หายใจเข้า หายใจออก หลังจากนี้จงปล่อยให้เสียงดนตรีนำทางหัวใจของคุณ มีความรักที่ยิ่งใหญ่อยู่กับคุณตรงนี้ และจะอยู่เสมอในห้วงแห่งความรู้สึกดีนี้ ความรักที่ยิ่งใหญ่อยู่กับคุณตรงนี้ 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 รู้สึกดี รู้สึกดี ปิติสุข มีความสุข รู้สึกดี รู้สึกดี ปิติสุข มีความสุข ความรักที่ยิ่งใหญ่อยู่กับคุณตรงนี้ ความรักที่ยิ่งใหญ่อยู่กับคุณตรงนี้ คุณคือความรัก ความรักคือคุณ คุณคือความรัก ความรักคือคุณ คุณคือความรัก ความรักคือคุณ คุณคือความสำเร็จ ความสำเร็จคือคุณ คุณคือความสำเร็จ ความสำเร็จคือคุณ คุณคือความสำเร็จ ความสำเร็จคือคุณ คุณคือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ คุณคือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ คุณ คุณคือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์คือคุณ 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 คุณคือหนึ่งเดียวกับความมั่งคั่ง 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 คุณมั่งคั่งแล้ว คุณมั่งคั่งแล้ว คุณมั่งคั่งแล้ว